ราศีสิงห์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีสิงห์ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ก็ย่อมส่งผลดีนะคะในเรื่องของความมั่นใจ การกล้าคิดกล้าตัดสินใจ จากนั้นนะคะหลังวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของคุณ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจหาเงินหาทอง ก็นับว่าเดือนกันยายนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรก็ตาม ก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ในวันที่ สอง กันยายนนะคะ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภความสำเร็จ ก็จะโคจรถอยหลังนะคะ กลับมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณอีกครั้ง ดาวการเงินมาทับตัวนะคะ และก็อีกทั้งดาวโชคลาภก็มาทับตัว ก็ย่อมส่งผลดีนะคะ กับเจ้าชะตา หยิบจับทำอะไรก็ง่ายก็สำเร็จ การเงินการทองนะคะ จะมีสภาพคล่องหาเงินได้ง่ายหาเงินได้เยอะ การพูดการเจรจาก็จะทำให้เกิดทรัพย์นะคะ เรียกได้ว่าปากจะพารวย หรือถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี แต่ก็มีสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสนะคะ เดินถอยหลังอยู่ในราศีมีน ดังนั้นหลายคนอาจจะเหนื่อยใจนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวาร หรือบางครั้งการที่เราจะไปเริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆในระยะนี้ ก็อาจจะเจออุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้าง แต่ยังไงก็ตามนะคะ ในวันที่ สอง กันยายนไปจนถึงวันที่ สอง ตุลาคม ดาวพุธนะคะ จะโคจรเป็นราชาโชคทับลัคนาราศีเกิด ก็ถือได้ว่าเดือนกันยายนก็จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่คุณจะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ มาดูในด้านการงานนะคะ ในวันที่ สอง กันยายน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ จะโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ เรียกได้ว่าจะเป็นเดือนที่มีงานเข้ามาหาคุณ เข้ามาให้ทำอยู่ตลอดเวลา บางคนอาจจะได้ไปเจรจาติดต่อประสานงานกันมากขึ้น และดาวเสาร์นะคะที่กำลังโคจรถอยหลังอยู่ในภพอริก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนอาจต้องกลับไปแก้ไขปัญหางานเก่าๆก็ได้ แต่ยังไงนะคะคุณก็ยังดีที่มีดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรเป็นราชาโชคนะคะอยู่ในภพกรรมะก็ย่อมส่งผลดีนะคะเกี่ยวกับชื่อเสียงเกี่ยวกับเครดิต คุณจะทำงานที่ยากนะคะได้สำเร็จแล้วก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเพียงแต่ว่าคุณอาจต้องเหนื่อยก่อนนะคะสู้ก่อนถึงจะสำเร็จ โดยภาพรวมการงานก็ถือว่าดีกว่าในเดือนที่ผ่านมานะคะการงานธุรกิจที่ทำก็จะให้ผลตอบแทนที่มากขึ้นในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไป มาดูในด้านการเงินและโชคลาภดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภของคุณนะคะจะโคจรสถิตอยู่ในราศีกันได้ตำแหน่งทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดก็นับว่าดวงของคุณเข้มแข็งมากนะคะจากนั้นดาวพุธก็จะโคจรถอยหลังทับลัคนาราศีเกิดอีกครั้งก็ขอบอกได้เลยว่าการเงินและโชคลาภของคุณดีไปตลอดทั้งเดือนกันยายนเลยนะคะถือว่าการเงินที่เคยผิดพลาดไปจะกลับมาเป็นของคุณอีกครั้ง ก่อนวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะดาวอาทิตย์จะโคจรร่วมกับดาวพุธก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองคุณอาจจะมีไอเดียใหม่ๆนะคะที่จะทำให้เกิดรายได้เข้ามาเป็นช่วงเวลาที่มีโชคลาภทางการเงินเข้ามาถึงตัวพูดแล้วได้เงินนะคะการค้าการขายธุรกิจก็จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีคนที่ทำงานเป็นตัวแทนเป็นนายหน้างานขายถือว่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีเป็นอย่างมาก รวมไปถึงคุณก็มีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะมีโอกาสถูกรางวัลเพราะดาวโชคลาภถอยกลับมาทับตัวแล้วนะคะ มาดูในด้านความรักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้นะคะดาวศุกร์ย้ายมากลุ่มลัคนาราศีเกิดของคุณก็ย่อมส่งผลให้คุณมีอารมณ์อ่อนไหวมีเสน่ห์ในการพูดจาก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีทางความรักของคุณนะคะส่วนคนโสดนะคะคุณก็จะมีความสุขอยู่กับตัวเองช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักคนใกล้ชิดคุณก็อาจจะได้เจอคนที่ใช่ก็ได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ